ตอนนี้ปัญหา ที่สระแก้ว มันจะลุกลามทหารไปล้อมรั้วลวดหนาม เขมรจัดม็อบมา ม็อบก็คือเอาชาวบ้านที่เคยอาศัยอยู่บริเวณสามเหลี่ยมตรงจุด โต้เถียงกันนะ พวกนี้โดยหลักไม่ต้องจัดมันก็มาอยู่แล้วเพราะเป็นบ้านเรือนเขาอยู่มานมนาน 30-40 ปี นะครับแต่ประเทศไทยทวง อธิปไตยทวงดินแดนของประเทศไทยคืน นะครับ พอกำลังล้อมรั้วลวดหนามเขาก็ใช้ไม้ไผ่ ยาวๆนะครับ แทงทหารไทย จนได้รับบาดเจ็บไปเท่าที่ทราบ ได้รับบาดเจ็บ พอสมควรเนี่ย1 คนนะครับ โดนตรงจุดไหนก็ไม่รู้นะครับแล้วก็ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยอีกหลายนาย ปัญหานี้จะปล่อยไม่ได้นะครับ มันไม่ใช่ทหารเขมรใช้กำลัง อาวุธเข้าหลามอาก้าสะพายมาแล้วมาประจันหน้ากับทหารไทย นะครับมันเป็นการใช้ชาวบ้านมานะครับถ้าเราจะใช้ชาวบ้าน เข้าไปต่อสู้มันก็แทงกันได้หอกโดยมีรั้วลวดหนาม ขึงตรงกลางแต่ในส่วนของเจ้าหน้าที่ถ้าเป็นผมนะครับ ผมจะใช้แก๊สน้ำตา นะครับใช้แก๊สน้ำตา ใช้แก๊สน้ำตาโยนเข้าไปครับปักปักปักไม่ใช่ยิงนะครับไม่ใช่ยิงจาก M79 นะครับ ใช้แก๊สน้ำตากว้างครับ แก๊สน้ำตากว้างเหนือลมครับ เพื่อเอาม็อบชาวบ้านของเขมรเนี่ยออกไป แล้วเราก็ล้อมรั้วเรา นะครับแล้วก็ล้อมรั้วเรา ล้อมรั้วเราเสร็จเรียบร้อยตรึงเลยครับตรึงหมุดยาวๆเลยครับเหล็กตัวยูตรึงหมุดลงไปเลยครับปึ๊กปึ๊กปึ๊กลงไปยาวๆ เพื่อให้เขาดึงยากหน่อย นะครับหลังจากนั้นวางแนวทหาร แล้วก็ประกาศใครลื้อรั้วลวดหนามโดนยิง นะครับใครลื้อรั้วลวดหนามโดนยิง นะครับ ต้องเฉียบขาดครับ ต้องเฉียบขาดครับถ้าเป็นผมผมทำอย่างนี้นะครับ มันยังสร้างรั้วถาวรไม่ได้หรอกครับใครที่มาพูดว่าสร้างรั้วถาวรสร้างรั้วถาวร มันจะไปทำได้วันนี้วันพรุ่งนี้เมื่อไหร่เล่าแก้ปัญหาเฉพาะหน้าตรงจุดนี้ก่อน พอเราล้อมรั้วลวดหนาม มันก็เอาชาวบ้านมา เราจะไปยิงชาวบ้านก็ไม่ได้ นะครับ แล้วมันอยู่เขต เขมร แต่มันเอาไม้ยาวๆแทงทหารไทยที่อยู่เขตไทย นะครับ เราก็ต้องโยนแก๊สน้ำตาครับ ถ้าทหารเขมรยิงมาคราวนี้ก็เปิดฉากล่อกันเลยนะครับฟัดกันอีกรอบหนึ่งฮุนเซน นะฟัดกันอีกรอบฮุนเซน นะครับ ส่วน หลักสิทธิมนุษยชน พื้นที่ตรงนั้นถ้ามันเป็นบ้านเรือนของชาวกัมพูชา นะครับ เข้ามาบุกรุกประเทศไทยจริงนะครับก็ต้องคุยกันเจรจากันบ้านเรือนใครนะครับจะรื้อถอนเหมือนเราจะรื้อถอนสลัมนะครับ เหมือนเราจะรื้อถอนสลัมนะครับ อาจจะมีค่าชดเชยให้บางส่วนนะครับเขาจะได้ไปใช้ชีวิตใหม่ นะครับรัฐบาลฮุนเซนก็ต้องจัดพื้นแผ่นดินให้ประชาชนของคุณตรงจุดนี้เขาอยู่นะครับได้ค่าชดเชยไปบางส่วน นี่ให้เพราะหลัก มนุษยธรรมนะ ที่จริงต้องดำเนินคดีด้วยในข้อหาบุกรุก ข้อหาบุกรุกนะครับ คือชาวบ้าน รัฐบาลไม่ต้องไปดำเนินคดีครับ เดี๋ยวจะกลายเป็นปัญหา ระหว่างประเทศไปให้ชาวบ้านที่เป็นเจ้าของนส2นส3และเจ้าของสค1ใครมาปลูกบ้านทับอยู่ก็ แจ้งข้อหาในประเทศไทยเนี่ยครับแจ้งความกับตำรวจว่าบุกรุก นะครับแล้วถามว่าทำไมไม่เพิ่งมาแจ้งความ <laughs> บอกว่า แจ้งมาตั้งนานแล้วนะครับแจ้งมาตั้งนานแล้วนะครับ แจ้งมาตั้งนานแล้วแต่เข้าไปตรวจสอบที่ไม่ได้เข้าไปทำกินไม่ได้นะครับ ก็ต้องเล่นกันลูกนี้ฮะต้องเล่นกันลูกนี้ครับต้องแก้ปัญหาตรงจุดนี้ให้ได้นะครับ แต่ว่าเชือดคอไก่ให้ลิงดูครับท่านภูมิธรรม ท่านเด็ดขาดนะ โดยส่วนตัวผมก็ มองว่าท่านเด็ดขาดนะครับย้ายอธิบดี หลายๆอธิบดีนะครับอธิบดีกรมที่ดินอธิบดี กรมท้องถิ่นย้ายผู้ว่าราชการจังหวัดนะผมไม่เคยตำหนิท่านเลยผมว่าท่านเด็ดขาดดี นะครับต้องจัดคนให้ถูกกับงานนะครับ พวกใครพวกมันเป็นเรื่องปกติของราชการแต่ว่าปัญหามันเกิดตรงสระแก้วครับท่านต้องพิจารณาที่ดินนี่เลยครับจะเป็นที่ดินจังหวัดหรือที่ดินอำเภอครับ เขาไม่ได้ผิดได้ชั่วหรอกครับที่ดินเนี่ยนะครับ แต่เขาชี้แจงตู้ถ้าพูดภาษาราชการก็ตู้ ไปพูดว่า ประชาชนยังไม่มีเอกสารสิทธิ์โอ้โถห่าคำว่าเอกสารสิทธิ์เนี่ยคุณไปพูดคำเดียวเลยเหรอว่ามันต้องเป็นโฉนด ถูกต้องกฎหมายโฉนดมันถึงจะเป็นเอกสารสิทธิ์ที่เด็ดขาดนะครับ แต่ไอ้ใบเหยียบย่ำสค1แม้แต่พบท.ฝ่ายปกครอง นะครับเราทางราชการรับรู้แล้วว่าตะกอตะขอเนี่ยเข้ามาทำกินตรงนี้30ไร่50ไร่เราไปเก็บภาษีบำรุงท้องที่พบท5มาเนี่ย เราก็ต้องยันว่าชาวบ้านเราเนี่ยคนไทยเนี่ยเขากินอยู่ทำมาหากินอยู่ตรงนี้ แล้วขนาดเขามีสค1มีนส2มีนส3โอ้โหคุณยังไปบอกว่าเขายังไม่มีเอกสารสิทธิ์ ชี้แจงแบบนี้นะ อย่าให้ออกไปเป็นที่ดินจังหวัดที่ดินอำเภอเลยนะครับเอามาทำงานธุรการในกรมที่ดินเถอะนะครับ นะครับ เอามาทำงานธุรการในกรมที่ดินนะครับ อย่าให้ไปอยู่ข้างนอกเลยนะครับ ชาวบ้านเดือดร้อนครับ ชาวบ้านเดือดร้อนเลยครับนะฮะ